มาลองขับ NETA X กันนะคะทุกคน รุ่นนี้เนี่ยมี 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น Comfort เป็นรุ่นเริ่มต้น ความจุแบต 51.8 กิโลวัตต์อาววิ่งไกล 401 กิโลเมตร แล้วก็รุ่น Smart ความจุแบต 62 กิโลวัตต์อาววิ่งไกล 480 กิโลเมตร ซึ่งรุ่นที่เราขับก็คือรุ่น Smart ซึ่งสเปคของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร0ถึง109.5 วินาทีนะคะ แล้วก็top speed 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีเข้าเกียร์คันนี้เขาจะอยู่ที่ด้านขวานะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย พวงมาลัยเป็นแบบปรับ manual แล้วก็มี 4 โหมดการขับขี่เลยก็คือ Eco Comfort Sport แล้วก็โหมด One Pedal ตอนนี้ใช้ One Pedal อยู่ ซึ่ง One Pedal คันนี้เขามีการหน่วงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หน่วงจนหยุดนิ่ง แต่ถือว่าหน่วงดีนะ หน่วง smooth
แล้วก็ที่หน้าจอเขานะคะ สามารถปรับแต่งแอปพลิเคชันได้ตามใจเราเลย แล้วก็มี Scenario Mode นะคะ สามารถปรับเบาะนอนให้เราได้พร้อมเปิดเพลงคลอเบาๆนะคะ ที่เก็บของด้านหลังเขาขนาดใหญ่ถึง 508 ลิตร แล้วก็ถ้าพับเบาะเนี่ยขนาดพื้นที่จะเพิ่มมาเป็น 1,388 ลิตร
โดยรวมถ้าขับขี่ในเมืองนี่รู้สึกว่าออกแนวขับสบายๆนะ เพราะว่าเวลาเราเจอเนินอย่างตอนนี้ถนนก็คือมีความเป็นหลุมเป็นบ่อเขาค่อนข้างซับแรงได้ดี ใครสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ไปลอง test drive กันได้นะ